สวัสดีครับ พบกับคอร์สนะครับ การถ่ายภาพสินค้าทำภาพการตลาดให้โดนนะครับ ง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ คอร์สนี้ก็จะเป็น EP ที่1นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการจัดองค์ประกอบภาพนะครับนะในการที่เราถ่ายภาพนะครับ เราจะต้องรู้จักการจัดองค์ประกอบอย่างไรให้มันสวยงามนะครับ ให้มันดูมีมิตินะครับ หรือว่าให้มันดูโดดเด่นนะครับ โดยที่สินค้าของเราเนี่ยจะเป็นจุดเด่นหรือเป็นตัวพระเอกในการดำเนินเรื่องของภาพนะครับ ถ้าภาพของเราดูดีนะครับ ลูกค้ามีโอกาสที่จะเห็นภาพของเรานะครับ เห็นสินค้าของเราได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าภาพสวยงามเนี่ยจะดึงดูดลูกค้าให้เข้ามามองเห็นภาพของเราหยุดดูได้มากขึ้นนะครับ ทีนี้ในการ EP 1เนี่ยเราก็จะมาดูเรื่องของการจัดองค์ประกอบภาพในการถ่ายภาพสินค้านะครับ อย่างง่าย ๆเลยนะครับ แบบที่1นะครับเป็นการถ่ายภาพสินค้าแบบสมมาตรนะครับ นั่นหมายความว่าแบบสมมาตรคืออะไรนะครับ ก็คือการที่เรานำพระเอกนะหรือว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยวางไว้ตรงกลางภาพนะครับ วางไว้ตรงกลางภาพโดยที่เราถ่ายภาพสินค้าของเราเนี่ยโดยเว้นพื้นที่ด้านบนนะครับ ด้านล่าง ด้านซ้ายและด้านขวาเท่าๆกันนะครับ โดยที่ให้จุดเด่นเนี่ยของสินค้าของเราเนี่ยนะมีจุดเด่นอยู่ตรงกลางภาพนะครับ และโดยการแบ่งพื้นที่ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนและด้านล่างเนี่ยให้มีพื้นที่เท่าๆกันนะครับ แล้วสินค้าตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางภาพเป็นจุดสังเกตที่โดดเด่นมากนะครับ ในการที่ลูกค้าจะเห็นภาพนะครับ นี่เรียกแบบว่าการจัดองค์ประกอบแบบสมมาตรนะครับ แบบที่1นะครับ แบบที่2นะฮะซึ่งมีการนิยมการใช้แบบนี้มากนะครับ ในการที่จะวางองค์ประกอบนะครับ ในการถ่ายภาพโดยที่จะใช้ องค์ประกอบจัดองค์ประกอบแบบจุดตัด 9 ช่องนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ในการวางองค์ประกอบจุดตัด 9 ช่อง เวลาที่เราใช้โทรศัพท์มือถือของเราถ่ายนะครับ ให้เราเปิดเส้นกิจนะครับ เข้าไปที่เมนูตั้งค่าแล้วเปิดเส้นกิจนะครับ มันก็จะมีเส้นตารางแบ่งอย่างนี้นะครับ ให้เรามานะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็น 9 ช่องนะครับ มันจะตัดแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ 1 บน 3 นะครับ แนวตั้ง 3 แนวนอน 3 นะครับ แล้วก็จะมีจุดตัดเกิดขึ้นมานะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ เมื่อไหร่ที่เราเอาสินค้าเนี่ยของเราไปวางที่จุดตามตำแหน่งจุดตัดตรงช่องใดก็แล้วแต่นะครับ สินค้าหรือวัตถุที่เราถ่ายเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นมานะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่สายตาของเรานะครับ มองเข้าไปเนี่ยนะเวลามองไปเนี่ยเป็นจุดสังเกตแรกเลยนะครับ โดยที่การเรานำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ไปวางไว้ที่จุดตัด 9 ช่อง ซึ่ง การถ่ายภาพแบบนี้นะครับ มีช่างภาพหลายคนนะที่ถ่ายสินค้าหรือว่าภาพประกอบโฆษณาหลายๆภาพนะครับ ใช้ในการวางตำแหน่งโฆษณาแบบนี้นะครับ แบบที่ 2 คือการจัดองค์ประกอบแบบจุดตัด 9 ช่องนะครับ โดยที่การที่เราเอาสินค้า product ของเราเนี่ยไปวางไว้ตรงตำแหน่งที่เป็นจุดตัดตรงจุดใดก็ได้นะครับนะ แล้วมันก็จะมีพื้นที่เหลือสำหรับการใส่ข้อความนะครับ แต่ว่าโดย product ของเราเนี่ยนะ มันก็จะเด่นขึ้นมานะครับนะ เป็นแบบที่ 2 การวางตำแหน่งแบบจุดตัด 9 ช่องนะครับ แบบที่ 3 คือการถ่ายหน้าสินค้าตรงๆนะครับ คืออะไร ลักษณะก็คล้ายกับการที่วางแบบสมมาตรนะครับ แต่ทีนี้เราตั้งสินค้าโดยการถ่ายภาพด้านหน้าของสินค้าโดยตรง เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็น product ของเราชัดเจนนะครับ เพื่อที่เราอาจจะไปทำในการตัดต่อภาพเพิ่มเติม หรือว่าทำสื่อโฆษณา โดยที่นำไปดัดแปลงนะครับ หรือว่านำไปใช้งานได้เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าการถ่ายแบบนี้ก็คือถ่ายหน้าตรงๆ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นสินค้าของเราชัดเจนแบบตรงๆเลยนะครับ แล้วพื้นที่ไม่มารบกวนนะครับ ด้านฉากหลังเนี่ยก็จะไม่มีการรบกวนในตัว product สินค้าของเราเลยนะครับ แบบนี้คือการถ่ายภาพสินค้าแบบหน้าตรงนะครับ โดยที่เราตั้งสินค้าเนี่ยนะครับให้หันหน้าออกมาแล้วก็เอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยถ่ายตรงไปเลยนะครับ ที่สินค้าของเรานะครับ แบบที่4นะฮะคือการถ่ายมุมบนหรือ top view นั่นเองนะครับ ในลักษณะนี้ก็จะเป็นการถ่ายที่มีภาพหลายแบบนะครับที่ใช้งานนะครับนะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือการที่เรานำสินค้าของเราเนี่ยนะครับ วางไว้กับ background นะครับวางไว้กับพื้น background พอเราวางไว้เนี่ยเราก็จะมีพ็อปอะไรเนี่ยแล้วเราก็ถ่ายมุมสูงนะครับ หรือว่ามุมบนเนี่ยนะครับ โดยที่การจัดองค์เรานำการจัดองค์ประกอบที่ทั้งที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับ มาประยุกต์ใช้นะครับ ก็เป็นการแบ่งครึ่งนะครับ แบบสมมาตรก็ได้นะครับ หรือว่าจุดตัด 9 ช่องก็ได้นะครับ โดยที่เราถ่ายมุมบนนะครับ หรือว่ามุม top view นะฮะอันนี้ก็คือการถ่ายภาพแบบมุมบนนะฮะหรือว่ามุม top view นะครับ ต่อไปนะครับข้อ 5 คือถ่ายเหลือพื้นที่สำหรับใส่ข้อความนะครับ ซึ่งแบบที่ 1-4 เนี่ยเราถ่ายมาเพื่อที่จะใช้งานในการที่จะโพสต์ลงไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นภาพสินค้าทันทีนะหรือว่าเป็นภาพที่สำหรับการใช้งานได้เลยนะแต่ทีนี้พอเราถ่ายภาพมาแล้วเนี่ยเราจะต้องเหลือพื้นที่สำหรับใส่ข้อความหรือเรียกว่า copy space นะครับเราจะต้องใส่ข้อมูลรายละเอียดเบอร์โทรหรือข้อความที่เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้อ่านข้อความเพิ่มเติมนะครับ ว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรผลิตภัณฑ์ใส่บทความที่เป็นประโยชน์สาระประโยชน์กับลูกค้านะครับในภาพนะครับ นี่ก็คือ 5 แบบนะครับในการที่เราถ่ายภาพนะครับในการถ่ายภาพนะครับในการจัดองค์ประกอบภาพถ่ายนะครับ ก็จะมี นะครับ มีการจัดองค์ประกอบภาพนะครับก็คือ1นะครับแบบสมมาตรนะครับ2แบบจุดตัด9ช่องนะครับ3ถ่ายหน้าสินค้าตรงๆ4ถ่ายมุมบนนะครับหรือมุม top view นะครับ แล้วก็5ถ่ายเหลือพื้นที่สำหรับใส่ข้อความนะครับนี่คือ EP 1นะครับสำหรับการจัดองค์ประกอบภาพนะครับให้ไปทดลองถ่ายกันดูนะครับนะแล้วพบกันใน EP ต่อไปนะครับสวัสดีครับ